สีแหม เอ้าพอมาเห็นอันนี้มันก็สวยอยู่พ่อ
เออสีนี้ไม่เคยมี
ใส่ลองใส่เสื้อดูสิ
สีแบบนี้ไม่เคยมี
เหลี่ยมคือเหลี่ยมคักแท้
ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยเนี่ย
ป๊าด
สั่งปีละชุดพอแล้วแต่ว่าขอแถทั้งหน้าทั้งหลังซะ
จะเป็นนางหัวเด้อเพคะ นางหัวบ่ได้ได้อนี่เพคะมันนี่ อันนี้ได้นี่
พระมเหสีก็ดูแลสิคะ
โอ้ยไม่เอซีบ่ค่อยได้ใส่เลยค่ะช่วงนี้ ใส่สุดเพชรหรอยางยางบ่ถนัดแล้วเดี๋ยวนี้ล่ะแบบ บ่คล่อง
อย่างงามอยู่
ลองมึงบ่
เออมีเปิดไหลนะคะ
เอาแล้วนี่ลองให้เสด็จแม่เบิ่งแหน่
แมนบ่ เอาบ่แมน
เอา ลองให้เสด็จแม่เบิ่งก่อน
เสด็จแม่ เสด็จแม่ว่าแฮงก่อนไอ้หมอ เอา มันสิพอดีแท้
โหดได้บ่ เอากัน ร้านประจำเนาะ
มาตรฐานมาตรฐาน
คือว่ากินหลายสั
มาตรฐาน
หุ่นหมอลำของแท้เลยนี่
อย่าว่า
อุ้ย
ไม่ทีแรกเราต้องทะเลาะกับชุดก่อน
เออแม่นอยู่แม่นแท้ไว้หูเลยวันเนี้ย
มีเสือตัวหนึ่งค่ะนะ
คือแอนรู้สึกว่ามันสั้นมันสั้นไหม
ไม่สั้นครับพอดี แต่ชุดหลังเตียงมันแนบเนื้อไปเหมือนเลยเนี่ยแบบ
ใส่ไปอีกสักหน่อยมันจะยืดค่ะ
โอ้ยมันสิยืดให้
เวลาซักหด
โหดบอ
ต้องถามผู้ใส่
โหดนี่คือคนอ้วน มันลายมันงามบ่สอ
ฮึบ สวย พอมาเห็นอย่างเงี้ยสวยอยู่ ไหนมันอ้วนมันดูอ้วนไหม ไม่ได้ล่ะ
บ่อ้วนดอกกลมอูดๆเลยวะ
เนี่ย คือพอโอรสไง
พ่อมันคือขึ้นจั่วสูงแท้
เนาะ
อืม
อันนี้เห็นบ่
พ่อ
เป็นแต่
แม่
กับส้มหาอยู่แต่ว่ามันอาจจะเป็นพ่อเสือบ่
เป็นแต่เจ็บ
เสือเสือ นั่งเลยบ่เนาะ
ตึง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 
ใส่ใส่ ใส่ชุดเพชรแล้ว
ถอดเลย
อ้อขึ้นเลยใส่ชุดเพชร
เอาใส่ชุดแล้วมันก็ออกขึ้นเนาะ โหดโหด
เท่าใดค่ะ หลักแสนเนาะ
120,000
นี่แหละค่ะพี่น้องสิบอกว่าชุดหมอลำมันบ่แม่นถึกๆเด้
เอาแม่แตนยกบ่ขึ้นน่ะ
ข่อยนักว่านนี่ข่อยหมอบ
มันหนักหลาย
เตี้ย
ก็บ่ขึ้นยังว่าข่อยนัก
คริสตัลมีแต่เม็ดใหญ่นะคะ
แสนแสนถ้วน
อืม
เห็นไหนคือสิได้ใส่นี่
จ้าจ้า
ใส่ซะตัวเดี๋ยวนี้
เขาว่าอยากเห็นน้องแอนใส่ชุดหมอลำผู้ชายนะคะโอ้ยเดี๋ยวยังไม่ปล่อยเป็นหัวเลย
ใส่เป็นเป็นอีหยังก่อ
ปลอมตัวแม่
เออปลอมตัวไปอันเป็นอันนั้นแม่
กาสโปเตาท้องบอก
เออเออ
น้ำเดือนกาสโปเตาท้องหนึ่งไม่ยิ่งไปซอยพระเอกอยู่ในป่าเด้
ไปซอยพระเอกอยู่นะซอยพระเอกตอนเขาสิรัดขาอยู่กลางน้ำนะ
แต่ลายมันแบบแปลกดีอยู่เนาะ
ได้ดอกกัน
เก่งๆหัว
ไม่ใส่ปีหน้านี่นี่หมายความว่านี่คันใส่มือปีวงเดี๋ยวปีหน้าก็สิเบิ่งว่าเห็นแล้วเด้
เออ
แม่นบ่สั่น
เอาไปเสียงเลยแม่
เอาไปเสียงไว้อย่าฝากคนเห็นเด้อ
ไปแล้ว
ปีที่แล้วใส่อยู่ในเนาะชุดสีทอง
ไม่ใส่
ใส่
แต่ว่ามันก็หลายงานอยู่ก่อนปิดวงเอามาใส่
ปีนี้เราใส่สีส้มละ
สีส้มใส่แต่ไหน
3-4 ปีสีส้มเดี๋ยวไปนี่ก่อนเขาคุยกันเรื่องไฟฟ้า
เอ้าเหมือนเห็นถุงชุดใหม่ใช่ไหมคะพี่เมื่อนั้นเหมือนพี่ต่อยก็ออกไปรู้ไหมถุงเหมือนถุงอันนี้ถุงชุดหมอลำใหม่ไหม
ถุงใส่ชุดบ่บ่จ้าอันเก่านั่นแหละ แต่ว่าที่มีใหม่สีขาวอยู่ สีขาวพี่วิทย์เห็นว่าใหม่
ถ้าประจันแล้วนะซับเขาไปเลย
บ่บ่พับแล้วแขวนค่ะเดี๋ยวพี่วิทย์แขวนแม่น
อ๋อเราบ่ให้นั่นแม่เราบ่ใส่แม่
เอ้าหนูถือแขวนเก็บแม่
เราบอกว่าเสียงไว้ไหม
บ่
เอาแล้ว
เรื่องชุดเจ้าอยามานี่ก็ข่อยแม่
เออยกที่หนึ่ง
มันนั่นนั่นไหม
เจ้าอยามาอันนี้ก็ข่อย
พลาสติกห่อไปคือเก่าเลย
บ้าข่อยมีวิธี
ห่อไว้โลดห่อไว้โลด
แขวนแล้วก็ห่อไว้
แม่นมีใส่ถุงสูตรไว้
เอาแขวนแล้วก็ห่อไว้ก็ได้แม่